อ่ะแซ่บต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีค่ะ พี่แป๋วมาพร้อมกับความแซ่บเวอร์ของคุณแม่คนบันเทิงนะคะ ที่เขาขอโชว์ความเซ็กซี่ตอนตั้งครรภ์มาให้ได้ชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปีนี้มีดาราตั้งท้องแล้วก็คลอดทายาทออกมาให้แฟนๆได้ชื่นใจกันหลายคนเลยนะคะ บางคนจ่อคิวอยู่ก็มีค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้แป๋วจะรวบรวมคุณแม่ดาราคนสวยที่ตั้งท้องแล้วก็เคยถ่ายแบบเซ็กซี่มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันดีกว่าเนาะ
คนแรกๆที่ลุกขึ้นมาสร้างปรากฏการณ์ฮือฮาด้วยการถ่ายแบบเซ็กซี่ขณะอุ้มท้องโตๆลงนิตยสารก็คือคุณแม่ลูกสามปิ่นเกตมณี เมื่อ 15 ปีก่อนเธอต้อนรับปี 2000 ด้วยการใส่ชุดว่ายน้ำโชว์หน้าท้องสวยๆเนียนๆ ตามด้วยคุณแม่ลูกหนึ่งแวโซ เมื่อ 11 ปีก่อนช่วงที่กำลังตั้งท้องลูกสาวน้องคนดี เธอก็ออกพ็อกเก็ตบุ๊กเขียนความรู้สึกในฐานะ single mom จำเป็น ซึ่งเธอลงทุนเปลือยหุ่นในช่วงใกล้คลอดโชว์สรีระความงามของคนเป็นแม่ให้เห็นกันแบบชัดๆฟากคุณแม่สุดแซ่บบุ๋มปนัดดาพิธีกรเซเลบแห่งรายการตกมันบันเทิงของเราเมื่อ 9 ปีก่อน นอกจากเธอจะสลัดผ้า paint หน้าท้องตอนอายุครรภ์ 6 เดือนออกงานอีเวนต์ จากนั้นไม่นานก็สร้างความฮือฮาอีกครั้งค่ะด้วยการเปลือยทั้งตัวทำ body paint ขณะท้องแก่ใกล้คลอด และเมื่อ 7 ปีก่อนหน่อยบุษกรก็ขอถ่ายแบบสวยๆ ในลุคว่าที่คุณแม่เช่นกันนะคะ ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าสรีระของเธองามงด ส่วนเว้าส่วนโค้งเป๊ะปัง จนคุณสามีอย่างเคนธีรเดชต้องเอ่ยปากชมว่าสวยสวยอ่ะ ฟากหนิงกำมลาอดีตรองมิสไทยแลนด์เวิลด์ก็เคยอุ้มท้องถ่ายแฟชั่นคุณแม่กับเขาเหมือนกันนะคะ แต่งานนี้ใจไม่ถึงสักเท่าไหร่แค่โชว์หน้าท้องนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง และเมื่อปี 2011 ค่ะนางเอกลูกครึ่งพอลล่าเทเลอร์ก็อุ้มท้องถ่ายแบบขณะที่อายุครรภ์ได้ 6 เดือน แต่ไม่ได้หวือหวาเหมือนคนอื่นๆเขานะ เน้นใส่เสื้อผ้าเก๋ๆโพสท่าสวยๆเอาก็สวยชิคสไตล์ของเธอแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดคุณแม่ดีกรีนักร้องทาทายังก็ปล่อยภาพคอลเลคชันสวยๆ ที่เธออุ้มท้องออกมาเรียกไลค์บนอินสตาแกรมซึ่งถึงแม้จะตัวใหญ่ไปนิดนึงตามรูปร่างของเธอ แต่ก็บอกได้เลยนะ ว่าเป็นภาพที่สวยงามสุดๆ เพราะนอกจากแสงและเงาจัดออกมาได้เป๊ะปังมาก สีหน้าท่าทางของคุณแม่ทาทาก็ดูแฮปปี้มากๆอีกด้วยอะค่ะ
อันนะ เห็นลีลาคุณแม่แต่ละคนแล้วแซบเวอร์พูดเลยแปลว่าเห็นแล้วก็คิดเหมือนกันนะว่าแบบชาตินี้ฉันจะมีโอกาสได้ถ่ายแบบอย่างนี้บ้างหรือเปล่าเนาะ โอเค เลิกมโนค่ะ ขั้นแรกต้องหาแฟนก่อนจริงๆ ซึ่งปีนี้คงไม่ทัน ปีหน้าค่ะ มีแฟนแน่ๆ
ก็ขอให้พี่แป๋วสมหวังนะคะ เราก็จะได้เห็นภาพแบบเก๋ๆสวยๆแบบนี้ของพี่แป๋วบ้างนะคะ รอกันต่อไปค่ะ